ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีแมวสุดแสบชื่อว่าไอ้จอด มันไม่ได้เป็นแมวธรรมดา เพราะมันมีอดิเรกที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ เรื่องของเรื่องก็คือเจ้าของของไอ้จอดเนี่ยชื่อลุงเปียก เป็นวินมอเตอร์ไซค์อ่ะที่จอด ชอบนั่งซ้อนท้ายลุงเปียกไปส่งผู้โดยสารทุกวัน จนวันหนึ่งเนี่ยลุงเปียกอ่ะก็ดันเผลอสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วเดินเข้าบ้าน โอกาสของเขามาแล้ว ไอ้จอดคิด มันกระโดดขึ้นไปบนเบาะหน้า เอาขาหน้าพาดแฮนด์แล้วเผลอไปกดคันเร่งเข้า บรึ้นมอเตอร์ไซค์พุ่งทะยานออกไปกลางตลาด ชาวบ้านร้องกันระงม เฮ้ย แมวขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้จอดตื่นเต้นสุดๆ แต่ยังไม่รู้วิธีเบรก มันเลยไถลไปตามถนน ชนแผงข้าวเหนียวหมูปิ้งของป้าแจ่มจนปลิวว่อน สุดท้ายมันพุ่งเข้าไปในกองฟางแล้วติดอยู่ในนั้น หัวโผล่ออกมาตาแป๋ว ลุงเปียกตามมาทันที พอเห็นสภาพไอ้จอดก็ทั้งโกรธทั้งขำ ไอ้จอดเอ็งนี่มันสุดๆจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็เรียกมันว่าไอ้จอดนักบิดสายฮาและทุกครั้งที่มันเห็นมอเตอร์ไซค์มันจะกระดิกหางพร้อมกับแววตาแห่งความฝัน ว่ามันจะได้กลับไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้ง